สวัสดีตอนใกล้จะบ่ายแล้วครับ ตอนนี้เหลือ2 คนให้ลูกชายไป เก็บที่บ้านนะครับมาเจอนี่เลยครับ นี่ครับ1 ลัง แล้วก็นี่ ลังที่2ครับผมลังเล็กแล้วก็นู่นครับลังที่3แต่ลังนู้นจะไม่เอาครับ สูงนะครับ เดี๋ยวขอตี2 ลังนี้ก่อนเลยครับผม เอาลงมาแล้ว1 ลังครับดูตัวครับ
นี่เอาตัวมาด้วย
มือเปล่าไหนมือเปล่า
นี่งานมือเปล่า
ไอ้สัตว์จะโยนวะ
แค่มา
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เวน หมดกระเป๋ากูอะ
อืม โอ้ยตัวยังแหกตึงอยู่นะ
น้ำ
ก็ได้หรอ
ได้ครับผม
แต่ง
พอได้เลย
ตัวยังตอมอยู่เลยดูด้วย
แตกครับผมอยู่กับต้นกาฝากแขนงเยอะครับผม
เดี๋ยวนี้หึงเลย
ไปเดี๋ยวตีรังที่2ครับ ไอ้นี่ มึงไม่ได้โดนมิ้นต่อยนี่มึงนอนไม่หลับใช่ไหม
อืม
อะไรวะ มันเป็นไงมันแก้ปวดเมื่อยได้ไง ไปครับรังที่2 ครับผม
หนังเหี่ยวก็หนังตึงได้ หนังเหี่ยว
เมื่อกี้ไม่เอามาครับรังที่2มันเล็กครับผม ไม่คุ้มค่าขึ้นครับมาเจอนี่ครับผม รังพอได้ครับผม ก็ เท่าเมื่อกี้ครับ <laughs> แต่ต้องขึ้น นะครับ โอ้โห น่าจะมีสัก2 ลังนะ อ๋อ2 ลังจริงครับอนุลังเล็กครับผม ไม่เอาลังนู้นไม่เอาเอาลังนี้ครับ เอ๊ะมินทำไมมันเล็กจัง อ่ะไปครับขอตีเลย ไม่เสียเวลาครับผม อ่ะเอาลงมาแล้วครับลังที่2ขาดครับ <laughs> นี่ครับ หัวน้ำปิดตาครับผม สวย นี่ครับ
ก็ได้ที่อยู่เปล่า
อ่ะไปครับไปดูต่อครับ อ่ะไปครับ เขาบอกเจออีกแล้วลังนึงเป็นลังที่3นะครับทั้งหมด5 ลังแล้วเจอแต่เมื่อกี้เอา ตีไปแล้ว2 ลังไม่เอา2 ลังนะครับ ไม่ใช่5 ลังสิ6 ลังครับทั้งหมด นะครับ ตีได้2ไม่เอา3แล้วมานี่อีก1นะครับ ลังใหญ่ไหม อันนี้คนโรคจิตเจอครับผม <laughs> เดินรอบบ่อกันนะครับคนละฝั่งของทางผมไม่มี มีแต่ทางเขา สูงไหม นั่งขี้เลยนะ
อันนี้เครื่องมือทำมาหากิน
<laughs> กาบมะพร้าวเพียบเลยเนาะคนโรคจิตทำไมพกฝักมะพร้าวจังวะ
มาเยอะก็ไม่ได้ใช้
ไหนอะ
นี่ไง
โหนั่งตีเลยอะ
มันจะขึ้นยังไง
ในน้ำนู่นน่ะ
นู่นตกน้ำ
โอ้นู่นเลยครับ มันอยู่ชายน้ำเลยครับ
สภาพจะตกน้ำ
โอ้โหแล้วจะตายไปไง
เสร็จแล้วก็ตัดแล้วดึงมา
โอ้โห
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันจะหักไหมเนี่ย
ไม่หักมันยังสดอยู่
อ่ะไปครับ
ตกก็ไม่เจ็บเพราะว่าอยู่ในน้ำ
ขอตีเลยครับผม เมื่อกี้พูดบอกนั่งขี้ขออภัยด้วยครับลืมไป
ตกไม่เจ็บแล้ว
<laughs> ว่าอัดคลิปอยู่ <laughs> เคยพูดกันอย่างนี้นะขออภัยด้วยครับ
ตกน้ำบานไปตี
ไปครับขอตีเลยครับ อันนี้ตั้งกล้องเลยดีกว่า
เอื้อมถึงป่ะ
เดี๋ยวตั้งกล้องกันครับ
คือใช้กับ
เสร็จแล้วครับ นะครับผม ไปขอตีครับ นั่น ล้นแล้ว ผมยังไม่ทันขึ้นเลยล้นแล้ว ไม่รอเลยครับไปครับ ใจร้อน แก่ก็แก่ยังจะใจร้อนไม่ใช่วัยรุ่นนะแท้
เดี๋ยวฟันเหรอ
กูจะล่วงต้นไม้เนี่ยไอ้จะล่วงน้ำเนี่ย
เดี๋ยวดิ โอ้ขึ้นได้ ดู
โอ้โหน้ำ
มันก็มันอยู่ใกล้นิดหน่อยเนาะมันอยู่ไกลไปหน่อย จะถ่ายไปได้นี่
ชายน้ำเลยอะ
โอ้มอบแล้ว
มอบหรือแตก
มอบแล้วมอบแล้วโอ้หลัง
ยอมเลยใช่ไหม
เปียบแล้ว อยู่ในป่าเลยนู่นเหรอ มีดเนี่ย มีดหรือเปล่า
ฮะ
มีด ขากองเลยยังกลัวไม่หวั่นไม่เวิร์นแล้ว
ดูก่อน
ตกก็ไม่เจ็บโอ้ยตกล่วงก็ล่วงน้ำเลย
น้ำบานนะ โอ้
ตกไม่เจ็บอยู่แล้ว
กลัวกิ่งจะหักกระเกิ่งมันผุ
หักก็ไม่เจ็บ
กิ่งมันผุป่ะเนี่ย
เนื้อดันไว้ให้
โอ้โหน้ำบานเลยนะร่วงอ่ะ
แก่ร้อน
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ยไม่ได้วะ
ได้ไงเลย เร็วเร็วมันยอมแล้ว
มันไม่ยอมกูจะยอมแล้วเนี่ยกูจะลงแล้ว เสียว
เนี่ยแกถึงตัดดึงเขาหาตัว เอาไปใกล้ๆเลย เอ็นตัวหน่อย
โอ้ย
เอ็นตัวใกล้ๆนั่นแล้ว
โอ้โห มึงไม่ได้ขึ้นก็กูเนี่ยมึงเอ็นตัวไอ้ตัว
ขึ้นไปได้ตัวมันใหญ่ ติดรูหนามเยอะ
บึ้มแล้วมั้งกูอ่ะ
ไม่บึ้มแล้วน่าเชื่อ แหม ข้ายันไม่ให้เนี่ยกลัวอะไรนะเอาไปกาเขาเนี่ย เขายันไม่ให้อยู่ ถ้าปล่อยก็บึ้มหมดเลย เอา
โอ้โห
เอ เนี่ยถ้ามันตกต่ำจะกระเจ้าดูมันมีอะไรไหม ไม่มีก็ไม่น่า
น่าจะเจอง่ายๆเจอกูตี
มดจังเนี่ย
จับไว้นะ
เงาเลย <laughs> ขาสั่นน้ำบานใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เจอมิมเนาะ
ข้างนี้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 ทางขวาทางขวาทางขวา
เสียงเป็นเสียง เอ้ยเอ้ย
ทางขวาตัดก่อนสิตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน ใจเย็นๆแล้ว
เจอมิมเสียงเป็นเสียงตายเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โหมันไม่เจ็บแล้วเลยน้ำ
น้ำน้อย มันไม่เจ็บหรอกแต่กูที่จะโดนหนามแทง
เอา นี่เข้านี่เลย โอ้ยน้ำหวาน ให้ปิดไปสิ
เอาโชว์กล้องหน่อยดิ โอ้โห
โอ้ นี่ออกรูนี้เลย
โอ้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องฉีก
<laughs> ตกที่น้ำบาน เดี๋ยว เนี่ยรูเนี่ยไม่ออกเนี่ยรูน้ำเนี่ย
ไม่เอากูออกรู้เก่ากูดีกว่าปลอดภัย
โอ้ รูนี้ไม่ออก
เออทุลักทุเล
<laughs>
หาย
โอ้โห
โชว์กล้องยัง
นี่เลย ฟังก่อน
ไม่คุ้มค่ากูขึ้นมาเลย
เห็นก็ต้องเอานะครับ เพราะว่า
โอ้ย
เสียดาย
เฮ้ยกัดไก
เอาไว้ก็ ล้าง เดี๋ยวน้ำหวานดีใช้ได้
โอ้โห แย่ครับ กว่าจะตายไปได้นุ่นครับแก่ นี่น้ำหวาน
พอได้พอได้
ไปครับผม
ล่าหาต่อ เป็นมือหากินเรา
ไปครับคลิปนี้จบแค่นี้แล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝาก Subscribe นะครับผม โอ้โห อยู่ชายน้ำเลย
เห็นไหม
เหนื่อยไหม เหนื่อยอะไรวะ
<laughs>
ไปครับผมสวัสดีครับ
เหนื่อยสิ การจริงไหมสวัสดีครับ
ไปครับ
มีปลา